ปล่อยเลยเรียบร้อย แล้วไล่เดินไปทีละนิด วันนี้ ได้มาร่วมบุญ
ผมลุงอู๊ดเพจอีจันนะครับ วันนี้เราได้มาประกอบอาหารเลี้ยงผู้ประสบภัยชาวอำเภอท่าวังผานะครับ เมื่อวานนี้เราอยู่ที่หล่มสัก หลังจากที่สถานการณ์น้ำที่หล่มสักคลี่คลายแล้ว เราก็ได้รับหนังสือจาก ทางอำเภอท่าวังผานะครับ ขอความช่วยเหลือเรื่องโรงครัวนะครับลุงอู๊ดก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่เมื่อวานนี้ เวลา 4 โมงเย็นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้รีบตั้งครัวแล้วก็เร่งรัดประกอบอาหาร เพื่อที่จะเสิร์ฟให้ทันในมื้อเช้าของวันนี้นะครับ ตอนนี้วันนี้เราได้เสิร์ฟอาหารให้ผู้ประสบภัยไปแล้ว 7,000 กล่องนะครับ ผมคิดว่าพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งเนื่องจากสถานการณ์น้ำในพื้นที่ อำเภอท่าวังผาในขณะนี้นะครับ บางส่วนก็สามารถ ลดระดับลงจนประชาชนเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่บางส่วนก็ยังแช่น้ำอยู่ ซึ่งมีน้ำสูงอยู่ประมาณ1เมตร50ถึง2เมตรในบางจุดนะครับ ก็มีอยู่อีกหนึ่งตำบลนะครับพรุ่งนี้เรายังประกอบอาหาร ให้แก่ผู้ประสบภัยอีก1วันนะครับ ก็พยายามประเมินสถานการณ์วันต่อวันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับผม
เป็นน้ำที่รั่วมาจากใต้ผนัง บ้านพญาภู นะครับ น้ำนี้ก็จะไหลลงท่อ ระบายน้ำเพื่อเข้าสู่เครื่องสูบเล็ก เครื่องสูบเล็กตอนนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องสูบใต้ดินเป็นเครื่องสูบไฟฟ้า รับกำลังไม่ไหว อยู่ระหว่างการสู้กับมวลน้ำ น้ำอาจจะเยอะกว่าก็กำลังประคองอยู่ นะครับ ปกติสี่แยกนี้น้ำจะท่วมที่ประมาณสูง2เมตร70ปีนี้ก็ ถือว่าได้ประคองไว้จนถึงผนังกั้นน้ำที่รั่ว จากน้ำที่ขึ้นประมาณ7เมตรกว่าเกือบ8เมตรแล้วนะครับ คิดว่าอีกสักครู่หนึ่งจะติดตั้งเครื่องสูบเพิ่ม ที่บ้านพวงพยอมให้สูบออกนะครับ ก็คิดว่าคงจะแก้ปัญหาได้ตอนนี้อยู่ประคองอยู่ ก็จะอยู่ท่วมอยู่ในระดับนี้หรือเกินกว่านี้อีกไม่เกิน10 เซนครับ ดังนั้นความเดือดร้อนของประชาชน
คาดว่าปีนี้ ช่วงไอ้ ลูกนี้จะรอดไหม
ปีนี้ถ้าไม่มีเหตุหนึ่งพนังกั้นน้ำพังสองไม่มีปัญหาเรื่องไฟฟ้าดับ จนเครื่องสูบน้ำไม่ได้ น่าจะไม่เป็นปัญหาอะไรครับ น่าจะสามารถประคองได้อยู่ครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ โอ้ยบ้านตะลี่ยุ่งแล้วครับตอนนี้บ้านตะลี่